และพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์นะคะ ที่โรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคมอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นค่ะ ทหารจิตอาสาพระราชทานกองพันทหารม้าที่ 14 กรมทหารม้าที่ 7 ในพระองค์สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถเข้าทำความสะอาดปัดกวาดอาคาร พื้นผิวถนน และสถานที่ต่างๆ ภายในบริเวณโรงเรียน ตลอดจนปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีความสะอาดเรียบร้อยสวยงาม ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่กองทัพบกได้มอบหมายให้กับหน่วยขึ้นตรง ในการจัดกำลังทหารออกไปช่วยเหลือและให้บริการประชาชน ชุมชน และโรงเรียนที่ตั้งอยู่รอบค่ายขานรับกับมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ควบคู่ไปกับการจัดชุด Army Delivery นำอาหารไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในชุมชนรอบค่าย จัดชุดมวลชนสัมพันธ์ออกเผยแพร่ให้ความรู้กับประชาชนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 การรับซื้อผลผลิตทางการเกษตร เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างต่อเนื่อง ตลอดจนการร่วมบริจาคโลหิตให้กับทางโรงพยาบาลต่างๆ ในการแก้ไขปัญหาภาวะโลหิตสำรองขาดแคลน เพื่อไว้ช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ค่ะ